กล้องส่องพระขยายสามสิบเท่ามาครับเพื่อนๆสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมีกล้องส่องพระนะครับขยายสามสิบเท่านะครับนี่วัสดุทำจากโลหะแข็งแรงทนทานนะครับมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอย่างนี้นะครับน้ำหนักกำลังพอดีมือเลยนะครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับว่าชัดขนาดไหนนี่ครับ เห็นชัดเจนเลยนะครับนี่เห็นไหมตัวอักษรก็เห็นชัดนะครับชัดมากนะครับเห็นเลนส์ใสๆสวยๆเลยครับนี่ครับเกศาหลวงพ่อนะครับนี่ครับหู ตานะครับจมูกนะครับ เห็นทุกรายละเอียดนะครับอักขระตอกนะครับนี่ครับเห็นชัดเจนเลยเห็นไหม กริบมากแบบนี้ครับตัวหนังสือขอบเล็กๆนี้ยังมองเห็นชัดเลยนะครับนี่นะเห็นไหมนี่ครับเหรียญหน้าตาแบบนี้นะครับนี่ไปชมข้างหลังมั่ง นะครับข้างหลังเห็นไหม ชัดเจนมากนะครับเห็นทุกรายละเอียดทุกอนูทุกตำหนิเลยนะ นี่นะเลขโค้ดนะครับเห็นชัดเจนเลยนะ แบบนี้นะครับลองไปดูขอบตัดด้านข้างมั่ง เราไปส่องขอบตัดด้านข้างมันเห็นไหมครับเห็นชัดเจนเลยนะ ตำหนิทุกที่นะครับรอยตัดเห็นชัดเจนเลย นะสวยๆเลยแบบนี้นะครับอ่ะก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับสนใจนะครับกดสั่งซื้อได้เลยครับปลายทางมีขอบคุณครับ